คนเยอะ สวยไหมคะอากาศก็ครึ้ม ดูคนก็เยอะดูคน เขามีที่นั่งให้นั่งพักด้วยนะ ไม่ต้องจอง ถ้าโต๊ะไหนว่างก็นั่ง ไม่ต้องจอง เห็นไหมคะ สวยไหม ถ้าสวยก็กด ติดใจ ถ้าสวยก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูอีกก็จะพามาดูอีก แต่แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะ ไปต่อ ไปต่อค่ะไปต่อนู่น คนเริ่มกลับกันแล้วมืดแล้ว4 โมงเย็นแล้ว เห็นไหมคะเพื่อน มีลานจอดรถ เอ้ยมีลาน เด็กขับรถ ไปอีกแล้วดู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  รอบใหม่รอบใหม่ เดี๋ยวก็จะบินสูงให้ดู พักก่อน เดินก็มาเหนื่อย หายใจแหกๆจอดแล้วหมดรอบ อันนี้จะ เดี๋ยวไปดูอันนู้นต่อ ดูไม่หมดเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ ดูฟ้าดูฟ้า พายุยังอยู่ดูฟ้า คนไม่เต็ม ตาลาย ดูไวกิ้งไวกิ้ง ไวกิ้งไวกิ้ง ไวกิ้งกับไวกิ้งดูเขาเล่น ตกใจ เห็นแล้วก็น่าตกใจนะ ดูค่ะ วัยรุ่นก็ชอบนู่น จานบินจานบิน จานบินวัยรุ่นชอบจานบิน อันนั้นคนเล่นบ่อย สวนสนุกสวนสนุก จบแล้วจานบิน จานบินจบแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ รอบเล่นรอบต่อไป ไปต่อค่ะไปต่อเดี๋ยวเราไป ดูเด็กเล่นน้ำกันอากาศมันร้อน เด็กเล่นน้ำอากาศมันร้อนเห็นไหม